สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลา ในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะนะคะ แต่ถ้าให้ไม่เป็นไม่เป็นไร หรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ค่าชากาแฟแม่หมอ เอาละค่ะวันนี้นะคะ ถึงปีขาลค่ะทุกคน ปีขาลจะเป็นมิตรกับปีมะโรงหรือเปล่าเอ้ยปีขาลจะเป็นมิตรกับปีนะคะ งูเล็กหรือเปล่านั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะมาค่ะ ปีขาลเสือนั่นเองนะคะ ภายใน สาม เดือนนี้เมษาพฤษภามิถุนานะคะ ดวงชะตาของคนเกิดปีขาลจะเป็นอย่างไรณสามเดือนนี้นะคะ ปีหกแปดนะคะ ปีแห่งการนะคะ สมหวังนั่นเองนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่คือปีขาลนั่นเองนะคะ ทุกคนดวงชะตาของผู้ที่มีนักษัตรเป็นปีขาลนั่นเองนะคะสำหรับปี สองห้าหกแปด นะคะนะคะก้าวเข้าสู่ปีมะเสงอย่างเป็นทางการนะคะณช่วงไหนคะณช่วงวันที่ สิบสี่ เมษายนแต่ว่าเราดูก่อนนั่นเองนะคะ ดูก่อนรับก่อนนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะนะคะ ชาวมะเสงกับชาวขานจะเป็นมิตรกันไหมคะ มาดูค่ะนะคะ ช่วงเวลา สาม เดือนนี้จะปรากฏการใดให้กับทุกคนที่เกิดปีขานมีความสุขมั่งไหมคะ ขอบคุณค่ะ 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 จะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ The Death ไม่มีอะไรจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ได้ขนาดนี้นะคะกำลังจะจบค่ะ จะมีการเปลี่ยนผ่านวันที่ สิบสี่ เมษายนนั่นเอง เพราะว่านี่แม่หมออ่านดวงก่อนวันที่ สิบสี่ เมษายนนั่นเองนะคะ และคุณก็จะได้กลับมามีความสุข Ace of Cup นี่คือ The Death และนะคะ Ace of Cup นั่นเองความสุขครั้งใหม่ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนผ่านในเร็ววันนี้ และความสุขจะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะนะคะ โชคของคุณกำลังจะเข้ามานั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะสำหรับคนที่เกิดปีขาลนั่นเองนะคะ ดวงชะตาของคนเกิดปีขาลณช่วงนะคะ สาม เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะนะคะ ตัวตนของคนปีขาลเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ตัวตนของคนชาวปีขาลณช่วงเวลานี้มาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 เสือก็คือเสืออยู่วันนังค่ำเสือก็คือเสือดวงชะตาของคนเกิดปีขาลภพตนุของคุณ Seven of Pentacles นะคะ ช่วงนี้นะคะ เตรียมรับโชคเข้ามาค่ะ คุณจะมีดวงทางด้านได้เก็บเงินนะคะ ได้เก็บเงินได้มีเงินเก็บเงินออมนั่นเองนะคะ Seven of Pentacles การเงินของคุณนะคะ นับจากนี้คุณจะเป็นผู้รับทรัพย์นั่นเองดวงชะตาคือผู้รัก รับทรัพย์นะคะ คุณจะมีฐานะมั่นคงทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองจากที่เพราะดวงชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนผ่านนั่นเองนะคะ เสือยังไงก็เป็นพญาป่า ไม่มีทางว่าจะจมหรอกค่ะนะคะ และต่อไปเป็นอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ตำแหน่งงานของคุณนะคะ คุณจะได้ทำงานนะคะ ในโลกออนไลน์ หรือว่าคุณอาจจะได้เดินทางไกล การงานของคุณจะเกี่ยวกับการเดินทาง บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ไปทำงานต่างประเทศ หรือไปศึกษาดูงานกับต่างประเทศ บางคนโลกใบใหม่ของคุณเกิดแล้วค่ะ เพราะมันขึ้น The Death คุณปรารถนาจะมีความสุข ครอบครัวคุณก็จะมีความสุข คุณปรารถนาให้ตัวเองมีความสุขก่อน จงจงสร้างความสุขให้กับตัวเอง เมื่อคุณสร้างความสุขให้กับตัวเองแล้ว สิ่งต่างๆมันจะเข้ามาหาคุณเอง เพราะมันช่วงระยะระยะเวลาในการเปลี่ยนผ่านนั่นเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างเวลามันเปลี่ยนผ่าน บางคนเปลี่ยนแรง บางคนเปลี่ยนไม่แรงนั่นเองนะคะ แล้วแต่นะคะ จังหวะชีวิตเดือนของคุณ เดือนเกิดของคุณ เวลาตกฟากของคุณนั่นเองค่ะ มาต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ Seven of Wands การงานของคุณเลขเจ็ดการงานของคุณนับจากนี้ คุณได้เดินทาง คุณได้ทำงานกับคนชาวต่างชาติแน่นอนค่ะนะคะ นี่คือสิ่งใหม่ๆ Seven Seven การเงินก็เซเว่นการงานก็เซเว่นหมายถึงโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวย โอกาสโลกใบใหม่ของคุณกำลังจะมาถึงนั่นเองค่ะสำหรับคนที่เกิดปีขาล congratulation เลยค่ะนะคะ งานของคุณงานใหม่นี้เป็นงานที่ท้าทาย เป็นงานที่นะคะ ใครๆเขาก็ไม่อยากทำไม่ใช่ว่างานนั้นไม่ดีนะคะ งานนั้นเป็นโปรเจกต์ชิ้นใหม่หรืออะไรใหม่ๆ คนอื่นยังไม่เคยลอง แต่คุณได้ลองแล้วนั่นเอง เหมือนอะไรคะ เหมือน Facebook เหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์กที่เขาทำติ๊กเอ่อทำ Facebook ขึ้นมานั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะงานใหม่ๆ แล้วคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ จากเจ้านายของคุณหรือนะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณจะได้จับโปรเจกต์ธุรกิจงานใหม่ๆ เลขเจ็ดเป็นเลขแห่งจักรวาล จักรวาลนำพาให้คุณได้มีโชคทางด้านการงาน และมีโชคทางด้านการเงิน จักรวาลกำลังท้าทายนะคะ สิ่งที่มันมี กำลังท้าทายความสามารถของคุณนั่นเองค่ะสำหรับคนที่เกิดปีขาลและการท้าทายครั้งนี้จะนำไปสู่ความมั่งคั่งและร่ำรวยนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือจักรวาลกำลังจะมอบความสุขให้คุณ The Star ชีวิตใหม่ของคุณค่ะสำหรับคนเกิดปีขาลนะคะ ชีวิตใหม่ของคุณดวงชะตา นี่คือเล่มดวงชะตาของคุณนะคะ ชะตาชีวิตลิขิตมาเพื่อคุณโดยเฉพาะในการในปีมะเส็งนี้ ในปี สองห้าหกแปด นี้ ในเวอร์ชั่น สอง พันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ หลังจากวันที่ สิบสี่ เมษายนผ่านไป ดวงชะตาของคุณจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นสตาร์ดวงใหม่นะคะ เป็นดาวดวงใหม่ที่เฉิดฉายไลจักรวาลมอบความสุขให้คนเกิดปีขาล คุณจะเป็นปีขาลผู้ยิ่งใหญ่ นั่นเองนะคะนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านชีวิตของคุณคนเกิดปีขาลเตรียมรับความสุขเพราะมัน The Death มันกำลังจะเปลี่ยนผ่านนั่นเองนะคะ ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 Queen of Cup เสือก็คือเสือ ราชินีเสือนะคะ นางฟ้านี่คือ Queen of Cup ถ้าคุณเป็นผู้หญิง นะคะ คุณจะมีความสวย คุณจะมีออร่า คุณจะพาว ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด สิ่งที่คุณปรารถนามันอยู่ตรงหน้าคุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณอยากได้รับ แค่คุณมองเพ่งไปที่ตรงหน้าของคุณ คุณจะได้รับ คุณเป็นคนที่มี sixth sense นับจากนี้โลกเป็นของคุณแล้วค่ะ ราชินีถือถ้วยนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีพรสวรรค์นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มี sixth sense จงนำความรู้ความสามารถของคุณพรสวรรค์ เมื่อพรสวรรค์ของคุณเกิด คุณก็ต้องลงมือทำอย่าให้มีแค่พรสวรรค์ พรสวรรค์มีอยู่ก็จริงแต่คุณไม่ลงมือทำแต่คุณไม่แสวงหาทำอะไรเลย มันก็จะไม่ปรากฏนั่นเอง และตอนนี้ชีวิตใหม่ความสวยความออร่าของคุณได้เกิดขึ้นแล้วสำหรับคุณผู้หญิงนั่นเองนะคะ ความสุขของคุณคุณจะปลดล็อกชีวิตเลิกอ่อมเลิกยมนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยทุกคน ทุกคนนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Emperor Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือดวงชะตาของคุณผู้ชายนะคะ นี่คือดวงชะตาผู้เป็นมหาจักรพรรดินั่นเองดวงชะตาของคุณผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะตำแหน่งของคุณได้ตำแหน่งมหาจักรพรรดิคุณคิดว่ามหาจักรพรรดิตำแหน่งใหญ่ใหญ่ไหมคะ เสือก็คือเสือราชาเสือ ถ้าคุณอยากเป็นเสือคุณก็ต้องเข้าไปในถ้ำเสือเลี้ยวแล้วเรียนรู้พฤติกรรมนะคะของเสือแล้วคุณจะกลายเป็นเสือตัวที่หกนั่นเองนะคะ นี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยโอกาสของคุณคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หรือนะคะ คุณอาจจะไปเดินทางเที่ยวแต่ที่แน่คุณถ้าคุณอยู่ต่างแดนนะคะ เป็นคนเกิดปีเสือชีวิตคุณจะมีแต่รุ่งค่ะนะคะสำหรับคนเกิดปีเสือนะคะต่อค่ะ Page of Swords การงานนะคะ Page of Swords นะคะ ถ้าใครมีลูกแล้วนะคะ ลูกคุณไม่ว่าคุณลูกคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ บางทีเด็กนะคะ อารมณ์ของเด็กคิดเร็วทำเร็ว คิดอะไรทำแบบนั้นเลยนั่นเองนะคะ บางทีนะคะ ถ้าใครมีลูกนะ ลูกอาจจะบางทีลูกของคุณอาจจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเร็วเกินไป หรือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายบางทีคุณจะอารมณ์ร้อนนิดนึงนะคะ ไม่มีใครเตือนคุณนั่นเอง เพราะว่าคุณอยู่ในตำแหน่งที่สูงแล้ว ไม่มีใครเตือนได้ เพราะฉะนั้นคุณจงหากระจกเงามาเตือนตัวคุณเอง หรือให้แม่หมอนี่แหละค่ะ เป็นคนเตือนให้ไพ่นี้เป็นคนเตือนคุณนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีขาลนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คือความสำเร็จเตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ที่คุณวางไว้ งานใหม่ที่คุณได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอุปสรรคปัญหา เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณมีแผนในชีวิต ห้า ปี สิบ ปี สองพันสามสิบ ไม่ใช่ สองพันยี่สิบห้า อนาคตวางแผน ห้า ปี แล้วเตรียมตัวเฉลิมฉลองนับจากนี้ นั่นเองนับจากที่คุณนะคะ เข้ามาดูคลิปของคุณสำหรับคนชาวปีขาลนั่นเองนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนนั่นเองต่อค่ะ Ten of Swords อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมัน The Death นะคะ ที่ผ่านมาคุณเจออุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง สิบ ดาบนะคะ เป็นทั้งเรื่องการงาน เป็นทั้งเรื่องหลายๆเรื่องซึ่งคุณเองก็รู้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เรื่องเจ้านายไม่ชอบเรา หรือถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ธุรกิจของคุณก็มีปัญหาแบบหนักหน่วงนะคะ แต่ตอนนี้มันได้ผ่านวิกฤตมาแล้ว คุณได้เข้าใจ คุณได้เรียนรู้นะคะว่านะคะ ทุกอย่างมันก็มีความล้มเหลว ทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ ชีวิตของคนเราคุณเข้าใจสัจธรรมของชีวิต แล้วคุณก็ลุกขึ้นสู้ เหมือนนักมวยที่เขาชกแล้วเขาล้มแล้วเขาก็ลุกขึ้นสู้ เขาไม่เคยยอมแพ้ แม้เขาจะล้มแล้วล้มอีกจนกว่ากรรมการจะจะนับนะคะ นับคะแนนใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาถึงยอมรับว่าเขาพ่ายแพ้ แต่คำว่าพ่ายแพ้ของเขามันกลับมีเสียงปรบมือของคนที่เป็นผู้ชมนะคะ คอยสนับสนุนของเขาอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือตัวคุณค่ะ ล้มแล้วลุกเหมือนนักมวยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ชีวิตคุณ Temperance ไม่มีอะไรจะโคตรดีสำหรับคนปีขาลอีกแล้วนะคะ ชีวิตคุณได้เปลี่ยนผ่าน คุณเจอมาหนักหนาสาหัส คุณเจอโคตรสาหัสเลยสิบดาบ แต่ดวงชะตานะคะ ของคุณได้เปลี่ยนผ่านคุณจงขอบคุณ เพราะสิบดาบแม่หมอก็เคยผ่านมาแล้ว นั่นเองแม่หมอถึงบอกว่าคุณเมื่อคุณได้ผ่านสิบดาบ คุณจงภูมิใจว่าเฮ้ยคุณโคตรโชคดีเลยสิบดาบเหมือนครูเหมือนครูเล่มหนึ่งเหมือนคู่มือครูเล่มหนึ่งให้คุณได้เป็นผู้กล้า ให้คุณมีวัคซีนวัคซีนส่วนตัวนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดปีขาล Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย คุณได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายแน่นอนค่ะ อาจจะย้ายที่ทำงาน ย้ายที่พำนักอาศัยนั่นเองนะคะ บางคนได้ไปต่างประเทศแน่นอนค่ะสำหรับคนที่เกิดปีขาลนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ทุกคนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณได้เป็นลูกรักจักรวาลค่ะ นี่เจ็ดเจ็ดตำแหน่งของคุณจักรวาลมอบให้คุณ คุณได้เป็นลูกรักจักรวาลอย่างแท้ทรู คุณเป็นมิตรกับนะคะ คุณเป็นมิตรกับใครคะ คุณเป็นมิตรกับงูเล็กนั่นเองนะคะ งูเล็กไม่สามารถต้านทานพญาเสือได้ งูเล็กกลัวพญาเสือนั่นเอง และนี่คืออะไรคะ Seven of Cups รางวัลที่จักรวาล รางวัลแห่งเบื้องบนส่งมาให้คุณ โอกาสของคุณมาถึงแล้ว คุณจงรีบไขว่คว้า คิดอะไรได้ทำ แล้วคุณมีแบบแผนในชีวิตของคุณอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่ใครๆก็อยากได้นั่นเอง เจ็ดเจ็ดเจ็ด เลขเจ็ดคือเลข number ของคนเกิดปีขาลนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เตรียมตัวเปลี่ยนแปลง ถ้าคนปีขาลปรารถนาจะมีคู่รัก คุณจะเจอคู่รักที่แท้ทรูนั่นเองนะคะ สวรรค์ส่งมา จักรวาลส่งมา แต่ถ้าคนเป็นเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าถ้ามีลูกอยู่นะ เป็นลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิง หรือว่ามีลูกสองลูกสามอะไรก็ตามนะคะ ลูกคุณจะนำพาความสุขมาให้คุณอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีคู่ คุณถ้าใครเป็นคนโสด คุณจะเจอคู่แท้ ทางเลือกคู่ soulmate ของคุณมาถึงแล้ว นั่นเองนะคะสำหรับคนเกิดปีขาล Congratulation กับคนเกิดปีขาลด้วยนะคะ Lucky in Love and Lucky in Game คุณคือลูกรักจักรวาลที่แท้ทรูต่อค่ะ แปดถ้วย Oh my god เลขแปดเลขใหญ่มาก พอเราบอกว่าอะไรคะทุกคน เลขแปดเราบอกว่าอุ้ยเลขเจ็ดเป็นเลข number ท่านบอกว่าไม่ใช่ต้องเลขแปดเลขแปดคือ infinity คือการค้นพบตัวเอง คือการค้นหาตัวเองให้เจอ แล้วคุณจะเจอคนที่ใช่ เทวดาจะส่งมาจักรวาลจะส่งมาคนที่ใช่ เลขแปดคือเลข number ของคุณ เราบอกว่าเลขเจ็ดใช่ไหม แล้วอยู่ดีๆเลขแปดคุณเห็นไหมคะ ไม่มีเลขไหนออกมาเลย แต่เนี้ย คือเจ็ดนะคะเจ็ดถ้วยเจ็ดเหรียญแล้วก็เจ็ดไม้เท้าแต่อยู่ดีๆเลขแปดเลขแปดคือเลขนำโชคของคุณเราพูดแค่นี้แหละ คุณเห็นไหมคะปาฏิหาริย์ไหมไม่มีเลขขึ้นมาแต่อยู่ดีเลขแปดขึ้นมา คุณคิดว่าเป็นไงคะอาถรรพ์ไหมคะเลขแปดคือเลขนำโชคของคุณสำหรับคนที่เกิดนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีขาลนั่นเองค่ะอุ้ยปาฏิหาริย์มากเลยทุกคนจำไว้นะคะคุณเซฟคลิปนี้ได้เลยค่ะการเปลี่ยนแปลงของคุณได้เริ่มต้นแล้วความสุขของคุณกำลังจะเจอคุณค้นหาตัวเองเจอแน่นอนค่ะเจ็ดแปดนั่นเองนะคะทุกคนต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะคุณต้องมีเลขเจ็ดและเลขแปดอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังท้ายตัวถ้าเลขบัตรประชาชนของคุณมีเลขเจ็ดเลขแปดคือ lucky number ของคุณและความสุขของคุณจะมีเหลือล้น Queen of Pentacles มีแต่รวยกับรวยถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอคู่รัก ผู้หญิงนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายโสดคุณจะเจอผู้หญิงที่มีราคามี value กับตัวเองนะคะเป็นสินทรัพย์ให้กับตัวเองได้นั่นเองนะคะเป็นผู้หญิงที่สง่างามมีทรัพย์สินมีทั้งคุณภาพล้นเหลือมีประสิทธิภาพเป็นแม่เป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง around the world นี่คือ Queen of Pentacles แต่ถ้าเป็นผู้หญิงโสดคุณโสดแบบสวยๆก็ได้หรือถ้าคุณอยากแต่งงาน คุณจะได้คู่ครองคนแดนไกลที่มีอายุมากกว่าคุณนั่นเองนะคะทุกคนแต่ถ้านะคะใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนไปคุณที่เคยยอมให้คนอื่นคุณจะไม่เป็นคนที่ยอมให้คนอื่นแล้วคุณจะหันมารักตัวเองคนปีขาลยังไงก็นิสัยเหมือนคนปีขาลเหมือนเสือนั่นเองนะคะคุณจะเหมือนนิสัยเหมือนงูก็คงไม่ได้นั่นเองนะคะต่อค่ะ Five of Wands นะคะ Five of Wands นะคะนะคะอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันกำลังจะจบลงเรื่องปัญหาเรื่องการงานนะคะมันก็ต้องมันแน่อยู่แล้วเมื่อคุณได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆที่โปรเจกต์นั้นมันอาจจะคุณไม่เคยจับมาก่อนมันอาจจะมีปากเสียงหรือว่ามีข้อโต้แย้งของเพื่อนร่วมงานแต่ให้คุณให้รู้ว่าอย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมเท่านั้นเองค่ะแล้วคุณจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วค่ะสำหรับคนที่เกิดปีขาลนั่นเองนะคะและยังไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะนี่คือสามไม้เท้านะคะคุณเตรียมตัวบันไดขั้นใหม่ของคุณกำลังรางวัลชิ้นใหญ่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองสามไม้เท้านั่นเองนะคะทุกคนนี่คือสิ่งที่การงานของคุณนั่นเองนะคะการงานของคุณจะมีการเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีขาลนั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ นี่คือก้าวใหม่ของคุณ คุณไม่ใช่ก้าวแรกนะคะ นี่คือก้าวที่สาม ก้าวที่สี่ บันไดขั้นที่สาม เหมือนคุณตอนนี้คุณอยู่ระหว่างระดับกลาง ไม่ใช่ระดับไม่ระดับสูงนะคะ นะคะ การพัฒนาตัวเองถึงคุณจะอยู่สูงแค่ไหน ก็มองตัวเองให้เป็นระดับกลาง ให้ balance ชีวิตตัวเองให้ได้นั่นเองสำหรับคนเกิดปีขาลนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 สำหรับคนที่เป็นผู้ชายนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้ชายวาสนาบารมี คุณตอนนี้คุณจะตัดสินใจทำอะไรให้คุณตัดสินใจและลงมือทำเลยค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรแล้วก็ทำเร็ว คุณเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ผู้ชายนะคะ แต่คุณมีบารมีนะคะ อำนาจบารมี คุณเป็นคนที่ไม่ชอบพูดแต่ลงมือทำ แต่ถ้าได้พูดอย่างหนึ่งแล้ว ลูกน้องจะมีความเชื่อมั่นในตัวคุณ คุณเป็นผู้นำที่ลูกน้องให้ความศรัทธาในตัวคุณนั่นเองค่ะ สำหรับคนที่ผู้ชายที่เกิดปีขาลนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ my god โอ้ my god สำหรับคนปีขาลเรา congratulation มากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีขาล The High Priestess คุณเป็นนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เมื่อคุณอารมณ์ร้อนภรรยาคุณจะมาช่วยระงับอารมณ์ร้อนของคุณลงได้ The High Priestess คุณจะได้เจอคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอผู้หญิงที่สวย perfect พร้อมที่จะเป็นแม่ของลูกคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดเราบอกเลยนะคะ คุณจะสวยขึ้นนะคะ คุณจะสร้าง value ที่เราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณสร้าง value ให้กับตัวเอง คุณมีพรสวรรค์และคุณมี sixth sense คุณเป็นผู้ให้เสมอมา การที่คุณเป็นผู้ให้แบบนี้ล่ะคะ มันจะนำพาแต่ความยิ่งใหญ่ความเจริญมาหาคุณนั่นเองนะคะ สำหรับเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเราบอกเลย อนาคตของคุณมีแต่ความรุ่งโรจน์ในปี หกแปด มันกำลังจะเปลี่ยนผ่านนั่นเองต่อค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย เราอิจฉาคนเกิดปีขาลจังเลยอะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตวิบากกรรมคุณได้จบลงแล้ว คนเกิดปีขาลโอ้ยทุกคนนะคะ เรายกให้เป็นโนหนึ่งได้ไหมคะ แล้วมีเล็ก lucky number มาบอกด้วยนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะมีโชคลาภตลอดนะคะ คุณจะมีโชคลาภเริ่มตั้งแต่ นะคะ เดือนเมษายนนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันขึ้น Eight of Pentacles รวย รวยซ้ำ รวยซ้อนนี่คืออะไรคะ ราชินีถือเหรียญและโชคลาภทางด้านการเงิน ให้คุณไปดูดวงหรือถ้านะคะ ถ้าแม่หมอบอกให้คุณไปทำอะไร คนเกิดปีขาล คุณไปทำตามที่แม่หมอบอกเลยนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งร่ำรวย ปีขาลเสือก็ยังไงก็คือเสือ เป็นพญาเสือนั่นเองนะคะทุกคน นี่คือนะคะ การเงินของคุณโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวย คุณได้หลุดพ้นแน่นอนค่ะนะคะ นี่คือบารมีของคุณเกิด ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ เลขแปดตัวตรงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราไม่ได้สนับสนุนนะคะ แต่ว่าเราบอกว่า lucky number ของคุณคือเลขแปดและเลขเจ็ดนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณเป็นคนที่ปรับตัวกับโลกได้นะคะ คุณปรับตัวในป่าใหญ่ได้ คุณปรับตัวในป่าเล็กได้ ก็คือพญาเสือนั่นเอง คุณมีอำนาจ นี่คือ strength strength ก็คือความเข้มแข็ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเอง ดวงของคุณสง่ามากๆ คนเกิดปีขาล คนเกิดปีเสือ เพราะฉะนั้นโชคความมั่งคั่งร่ำรวย ทุกสิ่งทุกอย่าง number one number one เลยเลยค่ะ สำหรับคนเกิดปีขาล การเปลี่ยนผ่าน The Death คือการเปลี่ยนผ่าน คุณจะมีความสุข คุณจะมีสิ่งอะไรจักรวาลรักคุณ คุณคือลูกรักจักรวาล Lucky Number ของคุณคือเลขเจ็ดและเลขแปดนั่นเอง ถ้าเป็นผู้หญิงครอบครัว ถ้ามีครอบครัวแล้วครอบครัวจะกลับมามีความอบอุ่น นั่นเองนะคะนะคะ นี่คือเลข number ของคนเกิดปีขาล เจ็ดแปดสาม หรือเปล่าคะนะคะ นั่นแหละค่ะนะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนที่เกิดปีขาลรับโชครับใสรับชัยตลอดทั้งนะคะ สาม เดือนนี้อาจจะเป็นทั้งปีเลยก็ว่าได้นั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ